กันอีกแล้วนะคะกับสบายสไตล์ Thana ค่ะ วันนี้อากาศดีมาก เพื่อนบ้านอะไรก็มาทำสวนทำอะไรกัน วันนี้เราก็ทำเหมือนกันเรา มาตัดหญ้ากันค่ะ วันนี้แฟนขยันไหมคะ มันเป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าที่นี่รุ่นเก่านิดนึงนะคะ แต่ใช้งานได้ วันนี้แฟนขยันค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบบ้านกันค่ะ ดิฉันก็ว่างวันไหนทำงานกะเช้าเลิกงานมาก็จะมา เนี่ยค่ะทำสวนให้แม่ย่าถอนหญ้า ออก จากต้นไม้ดอกไม้มารดน้ำให้แกนะคะ เพราะแกแก่แล้วแล้วก็ คนแก่ก้มมากๆก็ไม่ไหวนอนหลังไม่ดี นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแค่ ต้นไม้ปลูกไม่ให้มันพื้นที่มันโล่งเกินไปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก นี่ค่ะ แต่ต้นไม้ต้นเนี้ยเราต้องมาเก็บยอดมันแหลมๆออกทุกปีเลย แล้ว นี่นะคะ มันแหลมมากเหมือนหนามเลย แล้วมันทิ่มเจ็บด้วย นี่ตรงนี้พื้นที่เล็กๆปลูกสำหรับปลูกดอกไม้ แต่ปีนี้โควิดลงยังไม่ได้ไปหาพันไม้มาลง ก็เลยปล่อยไปก่อน รอให้อะไรมันดีก่อน เห็นไหมคะ หลังบ้านเต็มไปหมดด้วยดอกดอกหญ้านะคะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อน เห็ดเต็มเลยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้น้ำนะคะ บ่อเขียวๆนี้ น้ำรอง น้ำกรองจากฝน จากหลังคาอะไรมารวมกันตรงบ่อเนี้ย ถ้าน้ำยังใสๆสะอาดอยู่แรกๆอ่ะ จะเอาไปรดผัก แต่ตรงเนี้ย น้ำเป็นสีนี้แล้วค่ะ สีเขียว จะไม่เอาไปรดผักเด็ดขาด เอาไว้เก็บไว้รดดอกไม้อย่างเดียว รดดอกไม้ต้นไม้อย่างเดียว เนี่ยค่ะ ว่างๆก็จะมา ถอนหญ้าอะไรให้แม่ย่าตรงเนี้ย หรือไม่เวลาแล้วไม่มีอะไรทำเหงาๆก็เงี้ย หรือว่าไม่มีมันอะไรน่าเบื่อก็ลงมาข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เพื่อนบ้านทำงานบ้านกันเยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็น พื้นที่นั่งเล่นของปู่กับย่าค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ ที่ปลูกผัก ดิฉัน ต้นหอมนี้ไม่ได้เน้นใบนะคะ ดิฉันเน้นหัว ก็เลยปล่อยมันทิ้งขว้างแต่มันเริ่มออกหัวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ เริ่มออกหัวนิดนึงอะนะคะ แต่กระเทียมนี่กระเทียมไทยนะคะ แล้วก็หอมไทย กระเทียม ไม่แน่ใจ พริกค่ะ พริก กำลังออกดอกเลย ตอนนี้ก็เดือนกรกฎานะคะ ยูรี่ เดี๋ยวมันมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำสวนนิดนึง นี่ค่ะ โรคูราคะน้า เรดิช คะน้าค่ะ คะน้าจะมีหลายรุ่นนิดนึง นะมีผักชี เมื่อคืนเพิ่งถอนให้เพื่อนร่วมงานไป เลิกงานมาถึงห้าทุ่มครึ่ง ส่องไฟฉายเก็บผักกัน นี่ค่ะ ใบแมงลัก ชนิดเล้า นี่ก็ผักดอย ชิม ชิมโซนอะไรก็ไม่รู้ ออริกาโน นี่เป็นโหระพาค่ะ ซุสปาซิลิกุม เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง นี่ค่ะ หอมเพิ่งลงใหม่ค่ะ ตรงนี้จะเน้นใบ มุมนี้จะเน้นใบก็เริ่มเริ่มขึ้นเพิ่งลงเมื่อ สองวันที่แล้ว นี่ค่ะ หอมกำลังขึ้น ชีวิตอยู่เมืองนอกค่ะ ทำมาหากินเหมือนกันที่กับคนที่เมืองไทยนะคะ ก็ เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆ อยู่นี่ก็มีความสุขได้ถ้าเราสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเราเอง โดยไม่เปรียบเทียบชีวิตการไปอยู่ ของเรากับคนอื่นนะคะ พึงพอใจในสิ่งที่ เรามีนะคะ มันก็โอเคค่ะ ก็มีความสุขได้ นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube Sabai Style Thana ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ได้ค่ะ ใครมีอะไรอยากคอมเมนต์ อยากพูดคุยก็ตามสบายเลยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ